สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะนำเสนอต่อจากคลิปที่แล้ว ในส่วนของคลิปที่แล้วนี่เราจะมีการใช้ ไอ เอส สี่แปดห้า Modbus อาร์ ที ยู ที่เป็นโปรแกรมนะครับ ก็คือ Modbus Pool Master แล้วก็ติดต่อสื่อสารกับตัว อี เอส พี สามสิบสอง ที่ทำหน้าที่เป็น Slave ซึ่ง อี เอส พี สามสิบสอง ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการรับค่าเซนเซอร์อุณหภูมิกับความชื้น DHT ยี่สิบสอง ในคลิปนี้ก็จะเพิ่มอุปกรณ์เข้ามาอีกหนึ่งตัวก็คือ PZEM ศูนย์ศูนย์สี่ ที นะครับ เพื่อจะให้แสดงค่าใน Modbus Pool Master เหมือนกัน แล้วก็ อี เอส พี สามสิบสอง ที่เป็น Slave นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยน Slave ไอ ดี Baud Rate ได้ที่ Modbus Pool Master เหมือนเดิม วิธีการต่อก็จะมีเทคนิคอยู่นิดนึง เดิมเนี่ยเราใช้ Serial Hardware ที่เป็นขา สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด มันจะต่อกับตัว ไอ เอส สี่แปดห้า to ที ที แอล Module แล้วก็ PZEM ตัวนี้เนี่ยเขาก็ใช้ Hardware Serial เหมือนกัน ผมก็จะใช้เป็น Hardware Serial หนึ่ง โดย ไอ เอส สี่แปดห้า to ที ที แอล Module นี้จะเป็น Hardware Serial สอง นะครับ Hardware Serial หนึ่ง สำหรับ PZEM ตัวนี้เราสามารถกำหนดขามันได้นะครับ ก็คือเราจะให้ อาร์ เอ็กซ์ เป็นขาที่ สิบสอง แล้วก็ ที เอ็กซ์ เป็นขาที่ สิบสี่ ส่วน ground ก็ต่อปกตินะครับ แต่จุดที่แตกต่างก็คือไฟ ห้า โวลต์ ดี ซี เนี่ยผมจะให้ขา จี พี ไอ โอ ยี่สิบสาม เป็นตัวจ่ายไฟ ห้า โวลต์ แทนการต่อไฟ ห้า โวลต์ โดยตรงแบบปกติ ทั้งนี้ผมจะรองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตด้วย ผมเลยต้องใช้ จี พี ไอ โอ หมายเลข ยี่สิบสาม ของ อี เอส พี สามสิบสอง เป็นตัวจ่ายไฟ ห้า โวลต์แทนเมื่อ อี เอส พี สามสิบสอง ทำงาน ต่อไปเราจะมาดูผลลัพธ์ของการทดลองกันนะครับ หน้าต่างแรกนี้ก็จะเป็น address โดยผมจะกำหนดให้ address ที่ ศูนย์ แล้วก็ address ที่ หนึ่ง รับค่าเซนเซอร์อุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นนะครับ โดย address ศูนย์ เป็นความชื้น แล้วก็ address ที่ หนึ่ง ก็จะเป็นอุณหภูมิ ซึ่งค่าที่ออกมาก็จะต้องหารด้วย สิบ จึงจะออกมาเป็นค่าความชื้นแล้วก็ค่าอุณหภูมิที่แท้จริง ส่วนหน้าต่างที่ สอง ก็จะเป็นการแสดง address ที่สามารถเปลี่ยน slave ไอ ดี ได้ใน address ที่ ศูนย์ และเปลี่ยนค่า baud rate ได้ใน address ที่ หนึ่ง อันนี้ก็อธิบายไป สองสาม คลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูวิธีการได้ ผมจะอธิบายโค้ดต่อไปเลยนะครับ ในส่วนของตัวโค้ดนี่ก็อธิบายไป สองสาม คลิปแล้วเหมือนกันนะครับ ก็จะมีลักษณะเดิม ผมจะอ้างจากคลิปที่แล้วที่เราต่อเซนเซอร์ DHT ยี่สิบสอง เนี่ยเข้าไปนะครับ ใช้โค้ดชุดเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าเราจะมาเพิ่มอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือ PZEM ศูนย์ศูนย์สี่ ที เข้าไปเท่านั้นเอง ในส่วนของโค้ดผมก็จะอธิบายเฉพาะส่วนที่เพิ่มชุดของ PZEM เข้าไปนะครับ เราก็ต้องมี library ของ PZEM ก่อน ซึ่ง library ตัวนี้ผมใช้เวอร์ชันเก่านะครับ เวอร์ชันใหม่ก็อาจจะใช้ไม่ได้ โดยการประกาศค่าตัวแปรนะครับ ผมก็จะให้ จี พี ไอ โอ หมายเลข ยี่สิบสาม เนี่ย มาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า วี ดี ซี supply นะครับ ก็จะเป็น constant int ถ้าเป็น ศูนย์ ก็ไม่จ่ายไฟ ถ้าเป็น หนึ่ง ก็จะจ่ายไฟออกมา แล้วก็มีการ include library ของ PZEM เข้ามาใช้งาน แล้วก็มีการกำหนดขา อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือใช้ serial หนึ่ง นะครับ ของ hardware serial เราสามารถกำหนดได้ใน hardware serial dot cpp ตรงนี้นะครับ อาร์ เอ็กซ์ เป็นขาที่ สิบสี่ ที เอ็กซ์ เป็นขาที่ สิบสอง จะสังเกตว่าในตัวไดอะแกรมเนี่ยผมต่อสลับกันอยู่ แต่เวลาเรามาใช้งานจริงๆ มันอาจจะใช้ไม่ได้ครับ ผมก็เลยต้องสลับใหม่ สรุปก็คือเราเปลี่ยนค่าหมายเลข pin ของ Serial หนึ่งเนี่ยที่นี่ จากนั้นก็มาประกาศค่าตัวแปรที่นี่ แล้วก็ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น Serial หนึ่ง ชุดนี้ก็จะเป็น library ของ PZEM ที่ใช้ในการกำหนดค่า แล้วก็เราก็จะสร้างตัวแปรนอกเอาไว้นะครับที่เป็น float ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยค่า float มันก็จะออกมาเลยในตัวโปรแกรมของ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับก็จะมี volt current power energy frequency แล้วก็ power meter นะครับ แล้วก็มีการ include ตัวนี้ปกติแล้วนะครับ ผมอธิบายไปแล้ว แต่ส่วนที่เราต้องสร้างเพิ่มก็คือ define ตัวแปรที่ชื่อ ดี สิบ ถึง ดี สิบห้า ให้เก็บ address ที่ สิบ ถึง address ที่ สิบห้า ตัวนี้จะเป็น holding register นะครับ เอาไว้เก็บค่าพารามิเตอร์ของตัว PZEM ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการ set slave ไอ ดี อันนี้ก็เหมือนเดิม การตั้งค่า hardware serial สอง ก็เหมือนเดิม ทุกอย่างตรงนี้เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ในส่วนของ task ผมก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่ง task ก็จะเป็น task ที่ สอง โดยการแยกแท็บออกมานะครับเป็น .h แล้วก็ include มันเข้ามาก็คือ task สอง ตัวนี้ ในส่วนของการให้ hardware serial สอง ทำงานเนี่ย ผมจะยกตัวของ PZEM นะครับที่เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง ที เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยเข้ามาไว้ใน baud rate change ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการ get ค่าอะไรต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดชุดเดิม แล้วก็เพิ่ม task สอง เข้ามา และในส่วนของ holding register เราก็เพิ่ม ดี สิบ จนถึง ดี สิบห้า เข้ามา เมื่อโปรแกรมทำงาน sequence มาเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เดิมเนี่ยเราจะให้ pin mode ของขา จี พี ไอ โอ หมายเลข ยี่สิบสาม เนี่ยเป็น output และเราก็จะทำให้เขาเป็นศูนย์ก่อน ก็คือไม่ได้จ่ายไฟตอนเริ่มต้น และเมื่อโปรแกรมอ่านและก็ทำการกับข้อมูลที่เราเขียนเข้าไป และสุดท้ายนะครับ ก็จะมาเริ่มทำให้ขา จี พี ไอ โอ หมายเลข ยี่สิบสาม เนี่ยมีค่าเป็น หนึ่ง นั่นก็คือจ่ายไฟ ห้า โวลต์เข้าสู่ PZEM นั่นเอง แล้วก็เป็น void loop holding register เราก็เพิ่มเข้าไปครับ ตอนนี้มาถึง ดี หนึ่ง ใช่ไหมครับ เราก็เพิ่มเป็น ดี สิบ จนถึง ดี สิบห้า ตรงนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ task ที่ หนึ่ง ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าจากโค้ดชุดเดิมเนี่ยก็ผมอธิบายไปแล้ว ต่อมา task ที่ สอง นะครับ ที่จะอธิบายก็คือว่าเราจะมีการใช้คำสั่งใน library ของตัว PZEM ก็คือมี voltage นะครับ มี frequency current power พี เอฟ แล้วก็ energy นะครับเข้ามา โดยผมจะใส่ loop เอาไว้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นโค้ดดั้งเดิมที่เขาอาจจะไม่ใช้แล้ว แต่ผมจะเอามาใช้นะครับ ก็คือว่าในการอ่านค่าของ PZEM ในแต่ละพารามิเตอร์พวกนี้ครับ มันก็จะมีค่า NaN เนี่ยโผล่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะไม่ให้มีค่า NaN โผล่ขึ้นมา และมีผลต่อการติดต่อสื่อสารกับตัว Modbus Pool Master ก็คือเขาก็แสดงโวลต์ออกมา แต่มีบางช่วงที่เขาแสดงค่าเป็นลบหนึ่งซึ่งค่าลบหนึ่งคือค่า NaN นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำสั่ง loop นะครับ ก็คือว่าถ้า voltage เนี่ยมีค่าเป็น NaN จริงนะครับ เราก็ให้กลับไปวน loop หนึ่งใหม่ ก็มาที่ loop หนึ่งแล้วก็วนอ่านค่าใหม่จนอ่านค่าได้ ถ้าอ่านค่าได้ก็เอาค่า voltage A นะครับ ไปใส่ใน ดี สิบ ก็คือ address ที่ สิบ นั่นเอง ค่าพารามิเตอร์ทุกตัวผมก็จะทำในลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นค่าที่แสดงผลใน Modbus Pool Master นะครับ ค่าลบหนึ่งก็จะไม่มี ก็จะกลายเป็นตัวเลขในลักษณะนี้ โดยในแต่ละพารามิเตอร์เนี่ย เดิมค่า voltage A frequency A current A พวกนี้ครับ จะเป็น float ก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ แต่ผมจะเอา หนึ่งร้อย มาคูณ เพราะว่าจุดทศนิยมเนี่ยสามารถอ่านได้ สองตำแหน่ง ผมก็จะคูณด้วย หนึ่งร้อย ค่าที่ออกมาก็จะกลายเป็นค่าแบบนี้นะครับ เราก็ต้องหาร หนึ่งร้อย อีกทีเมื่อเราเอาไปใส่ใน Touch Screen หรือใส่ใน พี แอล ซี หรืออีกแนวหนึ่งก็คือเราสามารถเอาค่า float ตัวนี้เนี่ยไปแสดงใน พี แอล ซี และ Touch Screen เลยก็ได้ แต่เราจะมีการสิ้นเปลืองตัว Holding Register นะครับ เพราะว่า Holding Register ตัวนี้เนี่ยจะถูกกำหนดเป็น unsigned int สิบหก นะครับ ซึ่ง unsigned int สิบหก เนี่ยก็จะโชว์ค่าตัวเลขได้ในระดับหนึ่ง เขาโชว์ float ไม่ได้ แต่ถ้าอยากจะโชว์ float นะครับ เราก็จะต้องมี unsigned int สิบหก เนี่ยจำนวน สอง ชุดเท่ากับ หนึ่ง word นะครับ ก็เท่ากับว่าในการแสดงค่า float หนึ่ง ค่าเนี่ยเราจะสิ้นเปลืองตัว ดี สิบ กับ ดี สิบเอ็ด ไปเลย ก็คือ address ที่ สิบ กับ address ที่ สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นค่า float ของ voltage หนึ่ง ค่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ทำให้ดูก่อนนะครับ ก็คือว่าเราเอาแบบเป็นพื้นฐานกันไปเลยนะครับว่าเราอยากให้มันโชว์ค่าเป็นตัวเลขจำนวนเต็มใน Modbus Pool Master ก่อน และอุปกรณ์ที่จะเอามาแทนในโปรแกรม Modbus Pool Master เนี่ยก็จะเป็น พี แอล ซี หรือว่า Touch Screen เขาก็จะมี property ที่ใช้สำหรับทำเป็นจุดทศนิยมได้อยู่แล้วครับ ในส่วนนี้ก็จะมีการเพิ่มเติมเพียงแค่นี้